นิทานอีสป เรื่อง วัวกระทิงกับหนู ขณะที่วัวกระทิงตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอย่างเอร็ดอร่อยอยู่นั้น ก็มีหนูตัวหนึ่งมากัดเข้าที่ขาของมัน และรีบวิ่งไปอยู่ในรู วัวกระทิงเจ็บขามาก มันตะกุยพื้นดินที่อยู่เหนือรูหนู และส่ายหัวไปมาอย่างโมโห ที่ไม่สามารถทำอะไรหนูได้เลย เจ้าหนูจึงเยาะเย้ยวัวกระทิงว่า ฮ่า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  ในที่สุดข้าก็สามารถทำให้เจ้าก้มหัวให้ข้าได้ ในขณะที่หนูอย่างข้ากำชัยชนะเหนือเจ้า แต่เจ้ากลับไม่สามารถทำอะไรข้าได้เลย ช่างน่าสมเพชเสียจริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ามัวไปใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อยบางเรื่อง จนทำให้เราหมดสง่าราศีไป